สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ สองห้าหกเจ็ด เวลาก็ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ ตอนนี้เรากำลังออกจากน้ำตก ตาดถ้ำจำปีนะครับ เมืองปากซอง แขวงจำปาสักนะครับ เราก็จะไปเที่ยวต่อที่ น้ำตกตาดฟานนะครับ ช่วงนี้น้ำจะน้อยนิดนึงนะครับ แต่ว่า ไหนๆผมก็มาแล้วนะครับ มาแล้วก็ จะไปถ่ายคลิป เอาไปฝากเพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับ ว่า ช่วงนี้เวลานี้น้ำตกเป็นประมาณไหนนะครับ ก็จะเอาไปที่น้ำตกตาดฟานนะครับ แต่จำปีจะอยู่ตรงข้ามกับ ตาดฟานนะครับ ไปตาดฟาน ช่วงนี้มันยังไม่เข้าหน้าฝนเต็มตัวนะครับ น้ำตกก็เลยน้อยไปนิดนึงนะครับ แต่ก็พอดูได้นะครับ ความสวยงามก็คนละแบบนะครับ แล้วแต่เราจะมองนะครับ ไหนๆเราก็มาแล้วนะครับ ก็ไปดูเลยแล้วกัน ตาดฟานนะครับ เข้าเขาปรับปรุงใหม่นะครับ อันนี้มีการปรับปรุงพื้นที่ใหม่นะครับ เขาเก็บตั๋วกันปกติจะมีน้องๆมาเก็บตั๋วนะครับ น้องๆมาเก็บตั๋วตรงไหน คนชื่อพี่เข้าท่องเที่ยวอ๋อก็คือ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เขาปรับปรุงพื้นที่ใหม่นะครับ ปรับปรุงพื้นที่ใหม่ ค่าคน ค่าคนสองหมื่นนะครับ ก็สามสิบบาทนะครับ ค่าเข้าชมสามสิบบาท ค่าจอดรถสิบห้าบาทนะครับ หมื่นละสิบห้านะครับ จริงๆผมมาบ่อยแล้วแหละ มาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกผมจะมาอัปเดตนะครับ มาอัปเดต ว่า เป็นประมาณไหนนะครับ เป็นประมาณไหน บรรยากาศทางเข้า ตาดฟานรีสอร์ทก็ประมาณนี้นะครับ เขาจัดทรงใหม่นะครับ ก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับ ปรับปรุงพื้นที่ใหม่นะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ ขายสินค้านะครับ ของฝากนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง น่าจะมีการสัมปทานใหม่หรือว่ายังไงผมไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู น้ำตกกันนะครับ แต่ว่า ปริมาณน้ำตกก็น่าจะน้อยนะครับ อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ เมื่อเราไปดูตาดถ้ำจำปีมานะครับ น้ำมันก็น้อย ดังนั้น ตาดฟานก็ น่าจะน้ำน้อยเหมือนกันนะครับ ตรงตาดฟานจะมี บริการห้องพักด้วยนะครับ ตาดฟานรีสอร์ท ผมไม่แน่ใจว่าคืนเท่าไหร่นะครับ แต่เคยถามจำได้ว่าน่าจะประมาณสัก เจ็ดร้อยแปดร้อยบาทประมาณนี้นะครับ ที่เคยถามนะครับ นี่ก็เป็น ทางเข้านะครับ ปรับปรุงพื้นที่ใหม่นะครับ สวยงามขึ้นนะครับ
คือมันไม่ได้ตั้งตรงๆ
ประมาณนี้นะครับ ทางเข้า ตาดฟาน
คือเรา โทรศัพท์เพื่อน
วันนี้วัน เสาร์ ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ เวลาประมาณเที่ยงนะครับ เวลาประมาณเที่ยง บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับที่ตาดฟานรีสอร์ท จุดเด่นของตาดฟานก็คือเป็น น้ำตกสองสายนะครับ ตกลงมาคู่กันนะครับ แล้วก็มีการให้โหนสลิงนะครับ จุดเด่นจริงๆก็คือโหนสลิงนี่แหละ โหนสลิง ผ่านหน้าผานะครับ หน้าผาน้ำตกน่าจะสูงประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ที่ผมเคยอ่านมาเป็นประมาณนั้นนะครับ ค่าเข้าชมคนละหนึ่งหมื่นกีบนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ผมจำผิดนะครับอ่าค่าค่าเข้าชมคนละหนึ่งหมื่นอ่าคนละสองหมื่นกีบนะครับค่าเข้าชม สามสิบบาทนะครับ ค่าเข้าชม สองหมื่นกีบ นะครับ ร่มรื่นดีนะครับที่ตาดฟาน บรรยากาศค่อนข้างดีเลยแหละ นักท่องเที่ยวก็มีมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ
ไปไหวจะหนู
นักท่องเที่ยวก็มีมาเรื่อยๆนะครับ ไม่มากแต่ก็ไม่น้อยนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับตัวน้ำตก ปริมาณน้ำก็ไม่ถือว่ามากแต่ก็ไม่น้อยนะครับ น้ำตกตาดฟาน น้ำตกสองสายไหลคู่กันครับ ความสูงประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ก็มีการปรับปรุงพื้นที่นะครับ ให้เห็นวิวได้ชัดขึ้นนะครับ ปกติแล้วมันก็จะมีหญ้ารกนะครับที่ตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตาดฟานนะครับ น้ำตกก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ถือว่าน้อยหรอก ปริมาณน้ำก็โอเคอยู่ ความสวยประมาณนี้นะครับสำหรับตาดฟาน ตรงด้านขวามือนะครับจะมีให้โหนสลิงนะครับก็คือ zipline นั่นแหละ แต่ผมไม่เคยเล่นนะครับผมกลัวนะครับ จุดเด่นก็คือตรงนี้จริงๆนะครับ โหนสลิงนะครับ แล้วก็น้ำตก สองสาย ไหลลงมาคู่กันนะครับ เป็นจุดเด่นของ ตาดฟานนะครับ สำหรับใครที่จะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับช่วงนี้ ก็ถือว่าน้ำตกสวยอยู่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เวลาก็ประมาณ เที่ยง สี่สิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกตาดฟานนะครับ เมืองปากซองแขวงจำปาสักนะครับ ช่วงนี้น้ำตกก็มีปริมาณน้ำ โอเคพอใช้ได้นะครับก็ไม่ถือว่า ไม่มากแต่ก็ไม่น้อยนะครับ ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับ วิวประมาณนี้นะครับ วิวน้ำตกตาดฟานนะครับ เป็นน้ำตก สองสายนะครับ ตกลงมาคู่กันนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นักท่องเที่ยวก็มีนะครับนี่เป็นที่ฝรั่งนะครับ เมื่อกี้ผมก็ถ่ายรูปให้เขานะครับเขามาคนเดียว ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับน้ำตกตาดฟานนะครับ เป็นประมาณนี้ ก็สวยงามอยู่นะครับก็ถือว่า ปริมาณน้ำก็โอเคนะครับสำหรับคนที่จะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ใช่ หน้าฝนเต็มตัวนะครับ แต่ว่าปริมาณน้ำตกก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว น้ำตกตาดฟานนะครับ สำหรับใครที่จะมาเที่ยวก็แนะนำนะครับช่วงนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ปริมาณน้ำตก ก็ถือว่า เยอะอยู่นะครับถือว่าใช้ได้อยู่ ความสวยงามก็พอได้นะครับพอได้อยู่ เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ไม่ ยังไม่เข้าหน้าฝนเต็มตัวนะครับแต่ว่าก็โอเคอยู่ ค่าเข้าชมก็คนละสองหมื่นกีบนะครับ สองหมื่นกีบก็คือสามสิบบาทนะครับ หนึ่งบาทได้หกร้อยเจ็ดสิบนะครับ ที่ผมแลกมาเมื่อเช้าที่ ตลาดปากเซนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้ว่าวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกตาดฟานนะครับ เมืองปากซองแขวงจำปาสักนะครับ จุดเด่นของน้ำตกตาดฟานก็คือเป็นน้ำตกสองสายไหลลงมาคู่กันนะครับ แล้วก็มีให้เล่น zipline นะครับ โหนสลิงผ่านตัวน้ำตกนะครับ ค่าเข้าชมก็คนละสองหมื่นกีบนะครับ ประมาณสามสิบบาทนะครับ หนึ่งบาทได้หกร้อยเจ็ดสิบนะครับ ผมแลกเมื่อเช้าที่ตลาดปากเซนะครับ เรทเงินก็ประมาณนี้นะครับ เรทเงินก็จะเปลี่ยนทุกวันนะครับ บางครั้งก็ขึ้นบางครั้งก็ลงครับ แต่ว่าช่วงนี้ เรทเงินก็ร่วงลงมานะครับ เป็นหกร้อยเจ็ดสิบนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ น้ำตก ตาดฟานนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับน้ำตกตาดฟานนะครับ นักท่องเที่ยวก็มีมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยกับฝรั่งนะครับ คนพื้นที่ผมไม่ค่อยเห็นเข้ามานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยกับฝรั่งนะครับที่มาเที่ยว บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านบนกันนะครับ สำหรับน้ำตกตาดฟานนะครับ ไปดูบรรยากาศที่เขาโหนสลิงครับ ไม่รู้ว่ามีใครโหนสลิงหรือเปล่า ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตกต่อนะครับ เป็นตาดเยืองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศก่อนนะครับ
เป็นอัลบั้มรูปก่อนใช่แล้วเดี๋ยวตอนหลังมาเธอก็
มันต้องเข้าใครไม่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปส่งให้ที่นี่เข้าลูก
ไปดูบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นักท่องเที่ยววันนี้วันเสาร์นะครับ ก็ถือว่า มีนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ไม่มากแต่ก็ไม่น้อยนะครับ สำหรับตาดฟานนะครับ มี หลักสามสิบหกนะครับ ตาดฟานอยู่หลักสามสิบหกกับอีก เก้าร้อยห้าสิบเมตรนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ตรงด้านหน้าจะเป็น ให้ โหนสลิงนะครับ หรือว่าซิปไลน์นะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายนะครับวันนี้ช่วงบ่าย ตรงด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะให้ โหนสลิงนะครับ zipline นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวโหนผ่านน้ำตกนะครับ สำหรับน้ำตกตาดฟานนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นจุดเด่นของเขานะครับเป็นไฮไลท์ของน้ำตกตาดฟานนะครับ คือประมาณนี้นะครับโหน สลิงนะครับ ผ่านตัวน้ำตกนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับช่วงบ่ายๆนะครับ สำหรับน้ำตกตาดฟานนะครับ เดี๋ยวเราจะลองขยับหามุมอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ น้ำตกตาดฟานนะครับ บรรยากาศช่วง บ่ายโมงนะครับ ได้เวลากลับแล้วนะครับ เราจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ สำหรับน้ำตกตาดฟานนะครับ
มันไปเล่นบนเรื่องนี่แค่เด็กๆนะ บ่กล้าเด้อเออ
ประมาณนี้นะครับ สำหรับน้ำตกตาดฟานนะครับ
เราเป็นไป
ปริมาณน้ำก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้
ไม่เป็นไร
ไม่มากแต่ก็ไม่น้อยนะครับ ตอนนี้มีก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นคนไทยนะครับส่วนใหญ่ ที่มาเที่ยวกันนะ คนไทยมาเที่ยว ฝั่งลาวนะครับ คนพื้นที่ไม่ค่อยมีนะครับเท่าที่ผมเห็น ก็ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศ ที่มาเที่ยวกันนะครับ
ตอนแรกที่ผมครับ
ประมาณนี้นะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวที่มาเล่น ส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยกับฝรั่งนะครับอย่างที่บอก ไทยกับฝรั่งมาเที่ยวกัน ค่อนข้างจะเยอะนะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีเห็น พี่ฝรั่งนะครับที่ผมถ่ายคลิปอยู่นะครับที่ให้ผมถ่ายรูปให้ให้นะครับ เขาจะเล่นซิปไลน์นะครับ แต่เราก็ถือโอกาสถ่ายคลิปเขาเลยแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่จะโหนสลิงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่อนะครับ น่าจะไม่ได้ รอดูฝรั่งโหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่อที่ ตาดเยืองนะครับ เราจะไปเที่ยวตาดเยืองต่อนะครับ อันนี้ก็ ทีมสตาฟก็จะโหน นะครับ นี่คือเล่น zipline นะครับทีม staff ไปก่อนนะครับ เป็นจุดขายเป็นจุดเด่นของ น้ำตกตาดฟานนะครับ อันนี้จะเป็น ฝรั่งก็จะเล่นฝรั่งเขาจะเล่น zipline นะครับเป็นคนที่ผมพูดถึงนะครับที่ผมถ่ายรูปให้เขานะครับ เขาน่าจะมาเที่ยวคนเดียวนะครับเข้าใจว่าอย่างนั้น อย่างที่บอกไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น คนไทยนะครับที่มาเที่ยวค่อนข้างจะเยอะคนไทยกับฝรั่งนะครับ คนพื้นที่ผมไม่ค่อยเห็นนะครับเวลาผมไปเที่ยวที่ไหน ในลาวจะน้อยนะครับ คนพื้นที่จะน้อย ส่วนใหญ่ก็มีแต่คนไทยกับฝรั่งนี่แหละ ที่มาเที่ยวนะครับ น้ำตกค่อนข้างสวยงามนะครับปริมาณน้ำ ไม่มากแต่ก็ไม่น้อยนะครับปริมาณน้ำถือว่าโอเคอยู่ การโหนอาจจะช้านิดนึงนะเพราะว่าเรื่องสื่อสารนะครับ น่าจะโอเคแล้วนะครับ น่าจะเข้าใจกันแล้ว ตัวโหนสลิงหรือว่า zipline ก็จะมีเจ้าหน้าที่บริการถ่ายวิดีโอให้ด้วยนะครับ ก็จะ ปล่อยตัวพร้อมกันนะครับ ตีคู่กันไปนะครับ ก็ให้ถือเอ่อ ถือด้านขวานะครับ ด้านขวามือ ฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นการ จับตัวสลิงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใกล้จะปล่อยตัวแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ โอ้ ไปแล้วครับ zipline นี่คือจุดเด่นจุดขายของตาดฟานนะครับ เป็นจุดเด่นของตาดฟาน ถ่ายตีคู่กันไปนะครับ ระหว่างนักท่องเที่ยวกับ staff นะครับ ประมาณนี้นะครับ จะเป็นไฮไลท์ของตาดฟานนะครับ น่าจะเป็นหน้าผาที่สูงที่สุดแล้วนะครับ ที่ในการโหนสลิงนะครับ ก็คือที่ตาดฟานนี่แหละ ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ โอเค ได้เวลากลับแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับ ที่ตาดฟานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ได้เวลากลับจริงๆแล้วนะครับ
มีสี่เส้นมีอีกเส้นหนึ่ง
ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะครับ เราจะไปที่ตาดเยืองต่อนะครับ สำหรับใครสนใจที่จะมาเที่ยวก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ถือว่ามา มาเที่ยวได้แล้วนะครับ น้ำตกก็มีปริมาณที่โอเคนะครับ ไม่มากแต่ก็ไม่น้อยนะครับสำหรับ น้ำตกตาดฟานนะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับ น้ำตกตาดฟาน ก็ดูได้หลายมุมหลายวิวนะครับ เวลาดู เป็นประมาณนี้นะครับ บรรยากาศโดยรอบๆนะครับ ของตาดฟานรีสอร์ทนะครับ